สบายดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับลุงพันธุ์ไทบ้านนอกเด้อนะครับ หลังจากเสร็จภารกิจนะครับในการทำ เฮ็ด รั้วนะครับ พี่น้องนะครับ อยู่ตอนหลังเนาะอยู่ตรงโดมครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับน้องดาด้าโอ้ยพอสมควรพี่น้องเลย ก็แล้วเสร็จนะครับ พอแล้วมองนั่นก็ได้ยินทางเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆเรา เพื่อนเอื้นว่า ลุงพันธุ์มาทางพี่เน่ว่าสั้นล่ะ
ป้าดา ลุงพันธุ์มาแล้วเอามาให้เพิ่นเนี่ย
จ้า
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นแหละมันจะสวยสวยดอกไม้
ครับผม โต
เพื่อน ดอกไม้สวยมากมากเลยเพื่อน
สุดยอดเลยเพื่อน งามอ่ะดี
มานั่งเช็ดด้วยกัน
ได้ เราเพิ่งทำภารกิจแล้วเสร็จ
บ่
เออ
ทำกับน้องดาด้าสองคน
สองคน
โอ้เสร็จแล้วเนาะ
ว้ายตั้งแต่เช้าพูนะ
ใบอ้ออ้อ
โอ้ย
ใบละอ่อน
ไม่พลูดมาโป๊กใส่หัวพโนซ้ำเพื่อนเอ้ย
โอ้
เป็นยังไงเป็นยังไง
จ้า
เอามอบให้เพิ่นแม่
หึ
มา
หึ
ดาดาเอาปฏิทินให้เพิ่น
เอาให้ลุงพันธุ์แม่ด้า
หึ
นี่จ้าอยู่นี่จ้า
โอ้
เดี๋ยว
ไม่ถ้าดาด้ารับแล้วก็ถือว่าแล้วเลย
ลุงพันธุ์อยากได้อันไหนก็เลือก
ลุงพันธุ์
ฮะ
เอาเลยจ้า
บอกคือการบอก
คือ
โอ้กินน้ำเย็นนี่นะเป็นแต่แซ่บแท้
เอาเลย
โอ้ขอบพระคุณโอ้ขอบคุณมากครับ
พี่กรองแก้วพี่กรองแก้ว
ขอบคุณจากทางคุณพี่กองแก้วเนาะ
โอ้โหดอกไม้สวยจังเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมโอ้งามครับ
อืม
โอ้เคยเห็นแต่ในอันนั้นโอ้นี่ปฏิทินเรานี่มาตรฐาน
เออ
ได้จับกล้องให้พี่หน่อย
มา พี่ฟันหน่อย
<laughs> จั
จับกล้องให้พี่ฟันหน่อย
บถื อกล้องให้พี่พันหน่อยน้องล่า
เออ
ดาด้าคนสวย
เออ
New Happy New Year อุ้ยงามอะไรนะพี่น้องเลย
ปฏิทินนี้มีความพิเศษนะ
ปกติ
ปีนี้มีความพิเศษแบบตั้งโต๊ะ
กล้องคอย
สาธุสาธุ
อะดา
มีคาถาบูชาองค์พ่อปู่ปริจิตรนคราชด้วย
จังจะ
เออ
จังจะใส่โหลดเนาะ
งามเนาะนี่เนาะว่าตามตรงนะนี่ปกติเขาเคยเห็นแต่อย่างอื่นนะ
จ้ะ เออ
แต่วันนี้เขามาเห็นของเฮานี่โอ้ยนะครับ
นี่นะคะดอกไม้นะคะ
ปฏิทิน 2568นะครับ
จั ดประดับดอกไม้
Calendar 2025
จ้ะ
จึ๊บขึ้นมาโอ้ยสวย
อืม
โอ้งามจริงๆเลย
อืม
โอ้มีโน้ตด้วย
จ้า
มีวันพระด้วยนะพี่น้อง
วันพระมีอะไรด้วย
โอ้มีทุกอย่าง
จ้ะ
มีวันเด็กด้วยนะเพื่อนวันที่ 11
เหรอ วันเด็กด้วยวะเพื่อน
โอ้ยรุ่นเดียวกันกับเราเลยนะเนี่ย
จำได้เลย
โอ้จำได้เลย ถึงของเก่าเล่าความหลังโอ้มีแต่ภาพสวยๆได้นี่
อืมสวยงามมาก
โอ้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทางลุงช่างเพื่อนป้าสมบัติเนาะเพื่อนได้ทำตรงนี้ขึ้นมาเนาะ ให้พี่น้องทั่วไทยทั่วโลกเนาะ
จ้าให้พี่น้อง FC
ได้เห็นได้
มาแล้วก็เราด้วย
ระลึกถึงในทุกวันโอ้มีบันไดแห่งความเจริญรุ่งเรือง
FC พี่กองแก้วเพิ่นสั่งให้เรา
บันไดแห่งความสำเร็จนี่ เป็นวันอยู่ได้นี่
จ้ะ
บันไดแห่งความรักความศรัทธา วันเสาร์กับวันพุธกลางคืนบันไดแห่งเทพรักษาและโชคลาภ เป็นวันเกิดของลุงพันธุ์คือวันเสาร์นี่สีม่วงนี่
โอ้เพื่อนเกิดวันเสาร์เหรอเพื่อน
จ้า โอ้มีทางแนวสูง แนวสูงด้วย
เออ
โอ้งามงามงามต้องขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเป็นที่ระลึกเป็น โอ้เอาไว้บูชาดูก็ได้เนาะเพราะว่าอันนั้นสวยงามครับ โอ้เป็นเลือกรูปภาพได้แบบเยี่ยมเลยได้นี่ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง
เอาเพื่อนนั้นมัน
เพิ่นชื่อว่าอย่างก่อน
เอามันสูงเอา
พี่กองแก้ว
คุณพี่กองแก้วนะครับผมไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผมต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงครับถือว่า
มันสูงกว่า อ้าวบังแล้วก็
เป็นปฏิทินที่สวยงาม
ผ่านไปผ่านมา
ดอกไม้เขาก็งามครับพี่น้อง
8 นาทีแล้วบอก
ไหนอ่ะ
ก็ประมาณนี้เนาะน้องได้เนาะ
ได้แล้วมั้ง อ่าไม่ได้
จ้า
ฝากไว้ก็ได้เด้อนี่เด้อ
ดูให้
จ้า
ไม่ได้
จ้า
ดูยายไป8 นาทียัง
8 นาทีแล้วบอก
ก็ต้องขอขอบคุณทางคุณพี่ของแก้วนะครับที่เพื่อนได้ฝากปฏิทินไว้ให้
อืมโฆษณา
เอามาสิพอแล้ว
เพื่อนเป็นกำลังใจนะเพื่อนนะ
จ้า
โอ้ยดอกนี้สวยดอกนี้สวย
โอ้เป็นกำลังใจให้เพื่อนเลยสวยงามครับ
ขอบคุณเพื่อน
จะมอบให้เพื่อน
ให้กำลัง
โอ
บ่นี่
ใจ้เรา
บาทมอบให้เป็นกำเลยบาทนี่
ขอมอบดอกไม้ ในสวน
งามจังเลย ผู้ใดเนาะเป็นผู้อันนั้นนี่คือคักเทโน่นี่
หวนชม
มีดอกทิวลิปด้วยนะนี่
จ้ะ แล้วก็ น้ำใส่กะละมังใส่ถุง
โอ้ดอกอันนี้ก็งามนะนี่จะคือดอกกระเจียวเนาะ
อืม
อืม
โอ้ ผู้ใดเนาะตกแต่งอยู่ทางหลังเนาะ
เจ้าทำใครมาเตอร์
เอามาเบิ่งนะ แต่ว่าออกไปนี้เนาะ ล้างเอาข้อมันอยู่นะมันอยู่ในขี้ดิน
ก็ขอฝากในส่วนผลิตภัณฑ์ของมนอมโฮมซับด้วยนะครับพี่น้องบอกว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่ม ทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ครีมกันแดดสบู่นีโซฟครับทีพีคอลลาเจนพัดวิต40927947 526นะครับ ผู้ใดเป็นคนยกขึ้นนอ ที่ กับผู้นั้นตัวว่าเอาลง นะครับเราก็จะทำภารกิจต่อไปเอาไว้มองใดไอ้ เอาเลี้ยงเข้าไปในพื้นนี่บ่ จ้า โอ้ยาวทางในบ่ทางนอก โอเคครับ เอาไว้ทางนอกก่อนบ่ จ้าจ้า ครับ โอ้ ทางหัวหน้าใหญ่เพิ่น แจ้งมาแล้วครับพี่น้อง เราเสียวลงลักษณะใดเนาะบ้านนี้ ขณะเดียวกันนะครับ ก็ทางพี่น้องนะครับ อยู่บ้านสรศรีเนาะ เพิ่นก็มาดำเนินงานต่อครับพี่น้องนะครับ เพิ่นมาเพิ่นก็กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จกับเพิ่นก็ทำงานต่อเลย คิดว่ามื้อนี้ต้องแล้วเสร็จนะครับพี่น้องนะครับ ขั้นตอนต่างๆ เพิ่นก็เอาผ้ามาก่อนนะครับ ทำเป็นฮาวขึ้นมาเนาะ แล้วก็เอาผ้าขึ้นมา แล้วก็เพิ่นก็เอาสกอตเทปตัวนั้นติดครับพี่น้อง ติดข้างบน ติดเรียบร้อยแล้วก็จั่งมัดต่างๆ ไปนะครับ ก็จะออกลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เพิ่นมัดแล้วเป็นแบบนี้พี่น้อง โอ้ย คักขนาดเด้อนี่นะครับ โอ้ มัดเป็นรูปดอกบัวเนาะ
นี่เหรอคะ เป็นท้องช้าง
โอ้ เป็นท้องช้าง <coughs> เป็นผู้มีความชำนาญ มีประสบการณ์ในการผูกผ้าครับพี่น้องนะครับ ผูกผ้าประดับตกแต่งนะครับ ครับ อันนี้ประมาณนี้เด้อนะครับ มีพี่น้องเพิ่นอยู่ด้านนี้นำ แล้วก็อยู่ทางหลังครับพี่น้องนะครับ ก็มีภารกิจครับพี่น้อง ต้องเอาอันนี้ลงรถก่อนนะครับ เดี๋ยวไปถามเพื่อนผมก่อน พอดีเมื่อกี้เพิ่นเอิ้นมาอยู่ เดี๋ยวผมก็จะ เพิ่นมัดอยู่บ่ ผมจะแก้มัดซะก่อนครับ ต้องรอเพื่อนๆ มาซะก่อนนะพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งจักก้อนหนึ่งไหวอยู่บ่เนาะ ปกติโอ้ย น้อยโพดเด้อพี่น้องเลยซ้ำนี่ รอ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งซะก่อน บ่นักปานใดพี่น้อง เอาลงแบบนี้บ่ โอ้ ได้เลยจ้ะ ครับ บ่ได้หนักปานใดเด้อพี่น้องเบาๆอยู่
อาสา
ใช้แน่อยู่
ชุมชน YouTube ทุกคนอาสา
แต่ก็เราจะทำแรงไม่ได้เพราะว่ามันจะแตกนะพี่น้อง
ข้างลุง
ค่อยๆ
ทำเกษตรพอเพียงไว้เลี้ยงตน พวกเฮาทุกคนรักสามัคคี พวกเฮาทุกคนรักสามัคคี ลุงพลคนเทือกเขาภูพาน หนองหานผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตนเคียงกาย สู้ต่อไป ให้ถึงฝั่งฝัน จำปาดงเฮามาโฮมกัน มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน ถิ่นภูไทยกว้างใหญ่เหลือล้น ภูไทยสกลเด้อกุดเรือคำ ภูไทยสกลเด้อกุดเรือคำ ลมพัดวน คึดฮอดลุงพลคนสกลนคร ไม่ต้องจากถิ่นฐานเมืองนอน ไม่ต้องบินจร ดังนกไร้รัง บ่ลืม FC ลุงพล ขอบคุณทุกคนมาเป็นแฮงใจ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณจากใจเด้อ FC ลุงพล ขอบคุณจากใจเด้อ FC ลุงพล คนเทือกเขาภูพาน ถิ่นหนองหานผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตนเคียงกาย
ไปรถเต็มหน้าเนี่ย
สู้ต่อไป
หน้าเลยจะ
ให้ถึงฝั่งฝัน
เอารถไปรับลูกหลาน
จำปาดงเฮามาโฮมกัน
อยากได้กุญแจยุบไหว
มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน
ครับ
ถิ่นภูไทยกว้างใหญ่เหลือล้นภูไทยสกลเด้อกุดเรือคำภูไทยสกลเด้อกุดเรือคำ
น้องเปียวจ๋า
จ้าว่าไงจ้าเอามาจ้า
กุญแจหน่อยจ้า
เอาไม่กินข้าวแล้วจ้าเขารออยู่จ้า
แล้วมันบ่าย 2แล้ว
ไปตอนนี้บอลลุงพัน
ไปไปเอาเครื่องมือก่อน ช่วยกันไป ช่วยหน่อยน้องดาด้าคนสวย
งามหลอกได้แต่ว่าแต่คนสวยเนาะ
ครับ
เรารู้จักลุงพันตรงบทสนทนาแล้วตอนนี้
เจ้ากับบ้านย่องเข้าไปเลย
เด็กอยู่เมิดมือนั่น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 
ก็เฮ็ดเข้าไป
ไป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  เดี๋ยวเด้อมันบ่าย 2แล้วมันประทันได้ค่อยขับรถไปเลี้ยว
เออ
ก็ภารกิจมาตามกุญแจครับพี่น้องได้รับเรียบร้อยแล้วก็มาตามน้องดาด้านำ
ต้องคอย ไม่ได้ไปเตรียมให้ชาวบ้าน
ป้าไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้อง ดอกไม้คือสวยงามแท้ครับพี่น้อง นะครับขณะเดียวกันทางนี้ก็รดน้ำอยู่ครับพี่น้องนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับต้นหญ้าเนาะ นะเฟื่องฟ้าก็สวยงามครับพี่น้อง
ลมพัดคนคิดฮอดลุงพลคนอำเภอวานอน กลับคืนถิ่นสกลนคร อำเภอวานอนบ้านเกิดลุงพล บ่ลืมถิ่นที่จากมากกอกบ้านนาภูผาเหล็กไฟ จากมาด้วยความอาลัยมาฝากหัวใจไว้อยู่จำปาดง ลมพัดแหงหอมผักขะแยงจากโคกน้องนา ลุงพลคนพัฒนา เป็นจิตอาสาพัฒนาชุมชน โคกน้องนาเคียงข้างลุงพล ทำเกษต พอเพียงไว้เลี้ยงตน พวกเฮาทุกคนรักสามัคคี พวกเฮาทุกคนรักสามัคคี คนเทือกเขาภูพาน ถิ่นหนองหาน ผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตนเคียงกาย สู้ต่อไป ฟังฝัน จำปาดงเฮามาโฮมกัน มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน ถิ่นภูไทยกว้างใหญ่เหลือล้น ภูไทสกลเด้อ กุเรือคำ ภูไทสกลเด้อกุดเรือคำ ลมพัดวน คึดฮอดลุงพลคนสกลนคร ไม่ต้องจากถิ่นฐานเมืองนอน ไม่ต้องบินจร ดังนกไร้รัง บ่ลืม FC ลุงพล ขอบคุณทุกคนมาเป็นแฮงใจ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณจากใจเด้อ
ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของมนต์โอมโฮมซับนะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นครีมเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ เซรั่ม ทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้ ครีมกันแดด สบู่ ดีโซปครับ ทีพีคอลลาเจนพลัส วิตซีเด้อพี่น้องเด้อ 0927947526 098 565 526 063 242 5644 0923924458 แอดไลน์ พีพีสกินออฟฟิเชียลเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านยูทูบเบอร์วังปู่ปาริจิตนาคราชทุกช่อง แล้วก็อย่าลืมช่องไทบ้านนอกเด้อนำเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งกำลังใจ หนึ่งผลิตภัณฑ์ หนึ่งกำลังใจ หนึ่งชุด หนึ่งโปร คือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมนะครับพี่น้องนะครับ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โทรทันที โทรตอนนี้ โทรเดี๋ยวนี้เลยครับพี่น้องนะครับ หนึ่งกำลังใจ หนึ่งผลิตภัณฑ์ สบู่ก้อนละก็หนึ่งก้อนก็ยังดีครับ หรือเอาเป็นชุดเป็นโปรเป็นชิ้นเป็นอันก็ได้นะครับผม ขอบคุณหลายๆ สบายดี
เคียงกาย สู้ต่อไป ให้ถึงฝั่งฝัน จำปาดงเฮามาโฮมกัน มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน ไทยกว้างใหญ่เหลือล้น ภูไทสกลเด้อกุดเรือคำ ภูไทสกลเด้อกุดเรือคำ
ดาดา เอามาจากบ้านครับ เอามาเป็นหม่องนั่งใน เมษา เป็นคนเอาขึ้น เอารถไปรับลูกหลาน พื้นที่บอก เพิ่นจะเอาเข้าไปในซุ้มมันนะพี่ เรียงเข้าไปข้างในนะ เข้าไปใน ครับ ครับ
พัดคนคือทอดลุงพลคนอำเภอวานอน กลับคืนถิ่นสกลนครอำเภอวานอนบ้านเกิดลุงพล มา กกอกบ้านนาภูผาเหล็กไฟ จากมาด้วยความ มาฝากหัวใจไว้จำป
โอ้ ยากอยู่ทางนั้นยากมาอยู่ที่เด้อ
หาเจ้าอยู่ดอก
มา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 ต้องการกำลังเสริมเป็นการด่วน
น้องนา ลุงพลคนพัฒนา เป็นปราชญ์อาสา
เมืองมันแตกอยู่ซองแตกอยู่ซองมาเด้อ
พัฒนา ยูทูบ
ตัดมือได้เบิดตัวเจ้าฮะ
โอ้ยมีเปลี่ยนแล้วไอ้เอ้ย
แท้ใดมันแตกกว่านี้นะ
โอ้ย จ้า
ทำเกษตรพอเพียงไว้เลี้ยงตน
ฮะ
พวก
ไปนะ
ทุกคนรัก
ไปเช็ค
เอาอยู่อ่ะ
โอ้ขอบคุณหลายๆยังไม่ทันยูทูบเบอร์ตอนนี้
เจ้าของเพิ่นอยู่หันเด้เจ้าของเพิ่นประดับผ้าอยู่หันเด้
ยังไม่ทันได้อยากกลับบ้านเลย <laughs>
ลุงพลคนเทือกเขาภูพาน ถิ่นหนองหานผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตนเคียงกาย
มาได้ได้เอ้ยของหวานนี่นี่
สู้ต่อไป
เราต้องสิงคโปร์ได้นี่
ฝั่งฝัน จำปาดง
จ้า
มาโฮมกัน มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนา
ได้รอได้อยู่ได้นี่
ถิ่นภูไทย
รอน้องเพียงแค่2 ชั่วโมง
ผู้ไทยสกลเด้อ เรือคำผู้ไทยสกลเด้อกุดเรือคำ ลมพัดวนคือฮอดลุงพลคนสกลนคร ไม่ต้องจากถิ่นฐานเมืองนอน
จ้า
ไม่ต้องบินจร ดังนกไร้รัง
ลงกลางนี่บ่
ลืม FC ลุงพล
ร้อนนี่บ่
ขอบคุณทุกคนมาเป็นแห่งใจ
ฮะ
ขอบคุณ
มันมีได้มันมีได้แล้วตอนนี้นะ
ขอบคุณจากใจ
บ่
FC ลุงพล
มีได้ว่าตามตรง
จากใจ FC ลุงพล
ไปเลย ได้แล้ว ไป พาไปตอนนี้เลย ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศเนาะนะครับ ที่เอาฟางลงครับพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ยกหรอกพี่น้อง เพียงแค่งัดออกมาเนาะ ก็ถือว่าพอทำได้อยู่ครับพี่น้องครับ บ่เป็นหยังครับ อยู่ไสเนาะ อยู่หม่องเลย เอาไปเอา เฮาสิไปหามลูกหลาน เฮาสิมีทันไหน เอาไปส่งเวลานี้เนี่ย น้ำมนต์ออกมาเลยได้ป่านเนี่ย เออ ไปฮอดพุ้นบ่าย 3 เนาะมาแล้ว เดี๋ยวไปเอ็ดอยู่ ถ้ามีได้เพิ่นเฮาไปเลย ครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ เนื่องจากแดดฮ้อนเนาะ ทางทีมทางนี้เพิ่นก็ฮ้อนอยู่คือกันพี่น้อง ในการผูกผ้าต่างๆ นะ ผมก็จะได้เดินทางไปรับลูกหลานครับพี่น้องนะครับ ส่วนวิธีการทำในเบื้องต้นนี่เพิ่นตีโครงขึ้นมาเนาะ เพิ่นก็เอาผ้ามาติดกับอันนี้ครับพี่น้อง ติดกับอันกระดาษกาวนี่นะ แล้วเพิ่นก็มัดครับ เป็นขั้นเป็นตอนอยู่ โอ้ เพิ่นวัดอย่างดีเลยพี่น้อง เพื่อความสวยงามเนาะ ละเอียดคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ โอ้ มีติ๊บข้าวพร้อมพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดน้อนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ยนี่นะครับ การทำงานของเพิ่นนี่มาตรฐานเลยพี่น้อง มีการเตรียมความพร้อมอย่างดีครับ นะครับ เพิ่นมากินมาอันนั้นเพิ่นก็เอาข้าวมาแต่บ้านด้วยพี่น้อง ปกติเขาก็มีอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นเตรียมความพร้อมนะครับ โอ้ กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มก่อน กับข้าวเลยบ่ได้กินเนาะ โอ้ เดี๋ยวผมมาตอนแลงผมสิกินเด้อ <laughs> ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผม สุขกายสบายดีนะครับ ก็เป็นความร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เป็นความมีน้ำจิตน้ำใจของชุมชนบ้านสรศรีครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับผม สบายดีครับ